สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินนะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนารอบของวันที่ 24 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ลาวพัฒนานะคะ วันนี้มันให้เด่นเป็น 9 9 นะคะ 9 กับ 1 เนาะ ก็จะมีเป็น 91 13 18 69 90 94 73 30 และ 54 นะคะ และ 54 เนาะ นี้ที่ 24 นะคะ 24 สำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะเพื่อนๆ แนวทางรัฐบาลไทยเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวถ้าม่อนเลิกงานไวเนาะม่อนก็จะมาลงให้ในคืนนี้นะคะ สำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามาม่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคนไหนนะคะถ้าอยากจะสนับสนุนม่อนนะคะก็สามารถกดปุ่มขอบคุณได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ